สวัสดีจ้า พี่น้องพ้องปายสู่คู่สู่คน เป็นจั่งใดสุขสำบายดีเนาะ หลังจากเฮาเว้าเรื่องเครียดๆกัน เบิ่งเสพตั้งแต่เรื่องเครียดๆเนาะ เฮาก็มาผ่อนคลายชีวิตบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาชีวิตเฮาต้องเดินหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สนใจนู่นนี่บ้าง ถ้าเกิดไปสนใจเรื่องซีเรียสแฮงหลาย มันก็สิสเตรสสมองแฮงจนเกินไป เฮาก็มาสนใจชีวิตเฮา ทำมาหากินบ้าง อิหยังบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตพี่น้อง เหตุการณ์อิหยังสิเกิดขึ้น เฮาก็ว่าไปตามนั่นล่ะ ตามน้ำมาล่ะเนาะ สิ่งใดที่เฮาต้านบ่อยู่ หรือว่าซอยหยังบ่ได้ เฮาก็แค่เป็นกำลังใจให้กันและกันไปเนาะ ซอยเหลือซึ่งกันและกันไป นั่นก็คือสัจธรรมของชีวิตล่ะพี่น้อง พอดี Rin ไปเห็นแคปชั่นแคปชั่นหนึ่งอะเนาะ บอกว่า ผู้ให้กำเนิดไม่ประเสริฐเท่าผู้เลี้ยงดู ว่าซั่น แคปชั่นนี้น่ารักดีเด้พี่น้อง ถ้าเกิดว่าใส่กับพวกที่ว่าไข่ทิ้งไว้อะเนาะ แล้วก็ปาถิ่มปล่อยถิ่ม บ่ดูแล บ่ส่งเสีย บ่ถามข่าว บ่อิหยังกับอิหยังเลย ที่ว่าพ่อหรือแม่ไข่ถิ่มไว้ แล้วก็ชาวบ้านซอยกันเลี้ยง ลุงป้าน้าอาซอยกันเลี้ยง ตายายซอยกันเลี้ยง จั่งซี้นะ นั่นคือการเป็นเหมือนกับว่าผู้เลี้ยงดูนี่สิประเสริฐแฮงๆ เห็นด้วยนะ เห็นด้วยมากๆเลยกับแคปชั่นนี่ แม่นบ่พี่น้อง แต่ว่าถ้าเกิดว่าพ่อหรือแม่เขายังดูแลส่งเสียลูกเขาเป็นอย่างดี หรือไม่ให้ขาดตกบกพร่อง ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาหรือการเป็นอยู่อะไรยังไงก็ช่าง มันจะใช้คำนี้ไม่ได้นะ มันสิใช้คำว่าผู้เลี้ยงดู ผู้ให้กำเนิดไม่ประเสริฐเท่าผู้เลี้ยงดู มันสิใช้คำนี้บ่ได้เด้กับพวกที่พ่อหรือแม่เพิ่นยังส่งเสียให้ อำนวยความสะดวกให้ทุกสิ่งทุกอย่าง และลูกเต้าเพิ่นก็บ่ได้ตกระกำลำบากนี่ มันสิใช้แคปชั่นนี่บ่ได้เด้พี่น้อง บางคนก็สิใช้แคปชั่นผิดเนาะ ว่าเหมือนกับว่าผัวเมียเลิกกันจั่งซี้เนาะ ผัวเมียเลิกกัน แล้วก็สิเฮ็ดใส่กันมากกว่า ถ้าแคปชั่นนี้เกิดขึ้นเนาะ สิเฮ็ดใส่กันมากกว่า เหมือนกับว่าผัวหรือเมียเสียดาย เสียดายผัวเก่าเมียเก่าอยู่จั่งซี้นะ กะแซะกะหยังจั่งซี้ แล้วก็สิเอาผัวใหม่หรือเมียใหม่มาอวยจั่งซี้นะ ว่า โอ๊ย เขาดี เขาประเสริฐ เขาซ่อยเลี้ยงโน่นนี่นั่น จั่งซั้นนะ <coughs> มันใช้บ่ได้เด้พี่น้อง มันใช้คำผิดไป เพราะว่าพ่อเก่าหรือแม่เก่าเขานี่บ่ได้ถิ่มบ่ได้ปาอิหยังเลย เขาก็ยังติดต่อลูกเขาอยู่ อิหยังลูกเขาอยู่ ส่งเสีย แต่ว่าสิเป็นการด้วยการที่ว่าบ่สะดวกค่ะเนาะ ยามติดต่อลูกหรือว่าอิหยังกับลูกจั่งซี้ มันสิบ่ได้สะดวกในการติดต่อ เขาก็พยายามแล้ว อิหยังแล้ว มันก็บ่สะดวกหั้นแหม แต่ว่าเรื่องเงินทองกองแก้วเขาก็ส่งเสีย บ่ได้ให้ขาดตกบกพร่อง มีหนำซ้ำเขาก็มีเงินกองบักใหญ่หนึ่งไว้ให้ลูกให้เต้าเขาหั้นเนาะ มันสิใช้คำนี้บ่ได้เลย ถ้าเกิดว่าไปมีผัวใหม่หรือเมียใหม่อยากอวยก็ไปอวยทางอื่นเถาะจั่งซี้ ถ้าสิอวยคำนี้ว่า ผู้ให้กำเนิดไม่ประเสริฐเท่าผู้เลี้ยงดู นั่นอวยป้าอวยลุงก็ได้ หรือตายายก็ได้ที่เพิ่นเลี้ยงดูจั่งซี้นะ มันก็จะน่ารักกว่า แต่ว่าถ้าจะไปอวยผัวใหม่หรือเมียใหม่ ซึ่งเข้ามา เฮามีเงินอยู่แล้วแหม เฮามีเงินเป็น 2 3 4 500 ล้านจั่งซี้นะ เยอะแยะ หมาตัวใดมันสิบ่กล้าเข้ามาแม่นบ่ ประสามาเบิ่งซื่อๆ บ่ได้เลี้ยงเบิ่งแหม ว่าบ่ได้ดูแล เพียงแต่ว่าจับจูง จูงซื่อๆ มันสิใจดำปานนั้นบ่ จูงเด็กน้อย ให้ความอบอ้อมกับเด็กน้อย มันสิใจดำปานนั้นบ่ สิมาเอาพ่อหือเอาแม่เขา มันสิบ่ฮักลูกปานนั้นบ่ ถ้าเกิดว่าบ่ฮักลูกเขาหั้นติ โอ้ย มันก็สิส่ำหมาตัวหนึ่งหั้นล่ะ เข้ามาเกาะโดยที่บ่ได้มีประโยชน์ประเยียวอิหยังเลย แค่ว่า <coughs> จูงมือลูกเขาหือว่าอิหยังลูกเขาจั่งซี้ สิมาว่าประเสริฐประเสริฐ มันก็ว่าได้อยู่ แต่ว่ามันไม่ใช่ มันไม่ถูกที่ถูกทาง เพราะว่าผู้ให้กำเนิดน่ะ เขาไม่ได้ทิ้งลูกเขา ที่เขามารับบ่อยๆ ไม่ได้ เพราะว่ามันมีหยังที่ว่า <coughs> ขัดข้องเป็นบางประการ เฮาบ่ฮู้ตื้นลึกหนาบาง บ่ขอลงรายละเอียดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแต่ละครอบครัวแต่ละหยังมันก็สิบ่คือกัน มันสิแตกต่างกันนะ ตามที่เห็นหลายๆ ครอบครัวมันสิเป็นจั่งซี้เด้พี่น้อง แล้วก็สิอวยผัวเก่าเมียเก่า เอ้ย บ่แม่น อวยผัวใหม่เมียใหม่ คือว่าเอาผัวใหม่เมียใหม่มาแล้ว เฮ็ดจั่งใด ขุนจั่งใดก็บ่คือเก่า คือกับผัวเก่าเมียเก่าจั่งซี้แหม ขุนจั่งใด เฮ็ดจั่งใด มีเงินแบบเป็นตั้งบักใหญ่ไว้อำนวยความสะดวกให้ มันก็บ่เอาถ่าน <laughs> เอาแต่บัดเทื่อนี้ก็อยากอวยมัน จักสิเอาอวยจั่งใด อะ เอามึงย่างสาดกล้องเบิ่งจั่งซี้นะ ถ้าเกิดว่าพวกดังๆ เนาะ เอามึงย่างสาดกล้องแล้วก็จูงลูกกู แล้วก็ทำเป็นฮักลูกกู แล้วก็ฮักกูหลายๆ จั่งซี้นะ กูสิได้อวยขึ้นแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะ ถ้าพวกอยู่ในวงการโซเชียลหรือว่าหยังมันสิเป็นจั่งซั้นเนาะ แต่ว่าหลักการแท้แล้ว จักทุกข์จักทุกข์เฮาบ่ฮู้อะเนาะ เพียงแต่ว่าอยากอวยผัวใหม่ <coughs> หรือว่าเมียใหม่ เพื่อจะเอาชนะผัวเก่าเมียเก่า ถามว่าในใจลึกๆ เสียดายผัวเก่าเมียเก่าบ่ ถ้าผัวเก่าเมียเก่าไปได้ดี หือว่าเก่ง หือว่าฉลาด ชีวิตโลดโผน โคตรของโคตรเสียดายเลยแหละพี่น้อง <coughs> มันบ่มีไผบ่เสียดาย แล้วที่บอกว่า <coughs> ลาวบอกว่าบ่อยากได้คนดีเลิศประเสริฐศรีอิหยัง อยากได้คนธรรมดา ย้อนหยังวะติ ย้อนขุนบ่ขึ้นไงพี่น้อง เอามันก็ขุนบ่ขึ้นเนาะ ก็เบิดคำสิเว้าแล้ว ขุนทุกอย่างทุกแนวแล้ว จักเอาของยี่ห้ออิหยังต่ออิหยังดังๆ แพงๆ มาโอบ มาซุบให้มันมีปัญญา ให้มันมีแบบความคิดความอ่านเกิดขึ้นหลายๆ ให้มันเด่น ให้มันดังกว่าของเก่าจั่งซี้ มันก็เฮ็ดบ่เป็น มันก็ไปบ่เป็น มันก็ต้องเป็นช้างเท้าหลังอยู่แหม มันสิเป็นเท้าหน้าให้เฮาแหน่ก็บ่ได้จั่งซี้นะ มันอวยบ่ขึ้นไง <coughs> โทษเด้อ <coughs> พออวยบ่ขึ้นแล้วก็เลยหาแคปชั่นที่จะเฮ็ดนะ แต่ว่าเฮ็ดแคปชั่นหยังก็เฮ็ดไปโลด แต่ว่าถ้าสิมาเฮ็ดแคปชั่นบอกว่า ผู้ให้กำเนิดไม่ประเสริฐเท่าผู้เลี้ยงดู มันสมควรที่จะไปให้คำแคปชั่นนี่กับลุงป้าน้าอา ผู้ที่เขาเลี้ยง เพราะว่าเขาเลี้ยง เขาหอม เขาฮักด้วยจิตใจบริสุทธิ์ของเขา เขาบ่ได้หวังผลประโยชน์อิหยังอะเนาะ คือว่าอาจสิเป็นตายายเฮา หรือว่าครอบครัวเฮาที่ซอยดูแลกันได้ กันเลี้ยงกัน เลี้ยงลูกเฮาจั่งซี้นะ มันบ่แม่นว่าสิไปอวยผัวเก่าหรือเมีย เอ้ย ผัวใหม่หรือเมียใหม่ ซึ่งผัวใหม่กับเมียใหม่นี่ ถ้าเฮาบ่มีสมบัติ บางคนเนาะ ถ้าเฮาบ่มีสมบัตินี่ มันบ่เข้ามา มันบ่ฮักลูกเฮาดอก อีหลี ไอ้ที่มันฮัก มันฮักเงิน มันบ่ได้ฮักลูก บ่ได้ฮักอิหยังทั้งนั้นล่ะ ถ้าเกิดว่าเฮานี่เฒ่ากว่ามันอีกเป็น 10 20 ปีนะ อะ อย่าว่า 20 ปีเลย แค่ 2 ปี หรือว่า 5 ปี หรือว่าหยังจั่งซี้ เอาแค่ โอ้ย มันก็คิดว่าเฮาอีเฒ่าอีหยัง บักเฒ่าบักหยังล่ะ มันมองเงิน มันบ่ได้มอง มันมองประโยชน์ที่มันจะได้รับ ถ้าเกิดว่าผู้เพิ่นฮ่างเพิ่นมีจั่งซี้นะ เฮาไปพบพ้อคนใหม่ที่เขาฮ่างเขามี เขาแบบบ่ได้รังเกียจรังงอนลูกเราเนี่ย เฮาสิใส่แคปชั่นนี่สิเหมาะสมคือกัน พี่น้อง แต่ว่าถ้าสิไปเอากะโลกโกโส กะทุน ซึ่งไม่ได้เรื่องอีเลมาเลเกก กะบ่ได้เรื่องบ่ได้ราวอีหยังอีหยังจั่งซี้ มาคอยแต่เกาะเฮา บ่ได้เป็นผู้นำผู้หยังจั่งซี้ ไปทางใดมาทางใดมีแต่เฮาซัพพอร์ต มีแต่เฮาจ่ายจั่งซี้หั้นนะ มันสิมาใส่แคปชั่นนี่บ่ได้เด้พี่น้อง แม่นบ่ คนเฮามันต้องคิดจักหน่อยหนึ่ง ใส่สมองจักหน่อยหนึ่งก่อนสิใส่แคปชั่นนี่อีหยังเนาะ บางเทื่อก็อีโตนชาติพวกผัวเก่าเมียเก่าที่เพิ่นหาสมบัติไว้ให้ลูกเพิ่น คือเพิ่นยอมออกจากชีวิต สลัดความสุขให้ซะ อิหยังจั่งซี้เนาะ ทั้งถึงที่ว่าเจ้าของบ่แม่นคนผิด แต่ก็ยอมไปซะก่อน พวกนี้เป็นพวกที่ประเสริฐ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะ ลูกเขาใหญ่ขึ้นมาเขาสิเข้าใจเอง แม่นสิใส่แคปชั่นอิหยังเพื่อเอาชนะนี่ก็ซ่างเถาะ มันก็บ่ชนะดอก ยิ่งเฮ็ดก็ยิ่งเข้าเนื้อเจ้าของ ยิ่งเจ็บเจ้าของ แม่นบ่พี่น้อง ถ้าเกิดว่าถ้าผัวเก่ามันบ่ดี มันเลว มันหยังจั่งซี้ โอ้ย มันก็ใส่แคปชั่นนี่ดีอยู่ อีหลี ก็สมควรเฮ็ดอยู่ แต่ว่าถ้ามาใส่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ แคปชั่นนี่ บอกได้เลยว่าไม่ใช่นะ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ลาวประเสริฐเลิศศรีทุกสิ่งทุกอย่าง ลาวเฮ็ดอิหยังไว้ ลาวก็เอาไว้ให้ลูกให้เต้าลาว ลาวคิดถึงลูกเต้าลาวเสมอ และอีกอย่างลาวก็ติดขัด ติดขัดหลายครั้งหลายคราวเนาะ บางเทื่อก็ไปหาลูกแต่ละเทื่อนี่ก็เป็นดราม่งดราม่ากัน ลาวเลยรำคาญ เพราะว่าชีวิตลาวเนี่ย มันต้องย่างไปข้างหน้าพี่น้อง มันต้องเดินไปข้างหน้า ธุรกิจลาวอะเติบใหญ่ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เด้พี่น้อง ลาวบ่ได้มานั่งมีเวลาไปเรื่องไร้สาระอิหยังต่ออิหยังเด้ ลาวบ่ได้มานึกถึงอิหยัง ลาวนึกถึงชีวิตซุมื้อนี้คืองานเงิน ลูกเต้าลาวส่ำนั้นเด้ ลาวหาไว้เพราะว่าลาววางอนาคตดี ลาวเป็นคนที่มีสติในการใช้ชีวิต เพราะว่าลาวมีประสบการณ์หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง เพราะฉะนั้นลาวสิมาลอแลกับชีวิตบ่ได้ดอก เนาะพี่น้อง พวกที่ใส่แคปชั่นนี่ ถ้าเกิดว่าหนึ่งเนาะ ถ้าบ่หึงของเก่าอยู่ ก็เสียดายของเก่า บ่อยากให้ไผมาแตะมาต้อง คือว่าบ่อยากให้คนเก่าของเฮาเนี่ย ไปมีไผ อยากให้เป็นโสด อยากให้เป็นโสดอยู่ตลอดเวลาจั่งซี้นะ พอได้คิดว่าเจ้าของยังมีค่าอยู่จั่งซี้นะ เหมือนเอาไว้หลอกเจ้าของจั่งซี้นะ พวกใส่แคปชั่นจั่งซี้ คือว่าเอาบ่ชนะ เอาบ่ชนะคนเก่า ยังมีความเครียด ความแค้น ความริษยา มันปะปนไปหมด ทั้งความเสียดงเสียดายนำทุกสิ่งทุกอย่างหั้นล่ะพี่น้อง มันจะเดินหน้าบ่ได้เด้พวกนี้ มันจะวนอยู่ในอ่างอยู่จั่งซี้เนาะ สังเกตเบิ่งโลด พวกนี้สิเป็นจั่งซั้นล่ะพี่น้อง จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้สู่คู่สู่คนเนาะ บ่ว่าสิเกิดเรื่องหยังก็ซ่าง ก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี ปัญหาครอบครัวมันมีทุกครอบครัวแหละพี่น้อง บางครอบครัวก็เคลียร์กันได้ <coughs> บางครอบครัวก็เคลียร์กันยากแหน่จักหน่อยอะเนาะ ย้อนความที่ว่าอีโก้สูงกันทั้งนั้นแหละ พวกเคลียร์ยากๆ นี่ ถ้าลดอีโก้กันบ้าง มันก็จะเคลียร์ง่าย มันก็จบง่าย ถ้าเกิดฮักลูกแท้ เฮือหยังแท้ บ่ฮักโตเจ้าของ มันเคลียร์ง่ายทั้งนั้นล่ะพี่น้อง อีหยังก็ซ่าง แต่พวกที่อีโก้สูงแล้วก็ฮักตัวเอง ถือว่าตัวเองเป็นใหญ่ เป็นพวกน้ำเต็มแก้ว เคลียร์จั่งใดก็บ่จบดอก จนไผสิจากโลกนี้ไปพู้นละ จั่งค่อยสิจบเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันสิฝังเด้ ฝังย้อนหยังติ ฝังย้อนเฮ็ดใส่กันไป เฮ็ดใส่กันมานี่ล่ะ มันก็ฝังไปทีละเล็กทีละน้อย มันก็เลยกลายเป็นความแค้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ไป ถ้าอีกผัวเก่าเมียเก่า ถ้าเกิดว่าได้ไปมีคนใหม่แฮ่งเครียดแฮ่งสูนแฮง แฮ่งหนักกว่านี้ ความริษยาไง ความอิจฉาริษยา ความเสียดาย ความทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ถ้าเพิ่นเกิดเหนือกว่าของเก่าน่ะ โอ้ บ่เป็นหยัง แต่ถ้าด้อยกว่านี่ โอ้ หนักกว่านี้พี่น้อง เอาส่ำนี้ล่ะ มาเว้ามาจ่มสู่กันฟัง เดี๋ยวค่อยพบพ้อกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีจ้า